ร้องพรึมพรึมมาแล้ว มืดตึบมืดตึบ ฝนมาทางทิศตะวันออกนะ บรรยากาศก็กำลังดีๆเลยนะครับบรรยากาศกำลังดีๆเลยแต่ฝนมาซะแล้ว แล้วมามืดเลยแล้วมารอบเลยนะครับนู่น มารอบทิศเลย มารอบทิศรอบด้านเลยจ้า อ๋อดูเจ้านกดูเจ้านก นกน้อยเขาก็ยังกินอยู่นะฮะนกนกนกเขายังกินอยู่ รีบกินนะเจ้าหนูน้อย เยอะมากเลยนะฮะเยอะเยอะ ฝนฝนก็มา ฝนมาทางทิศตะวันออกไม่ค่อยเท่าไหร่มันยังยังไม่น่ากลัวเท่ามาทางทิศตะวันตกอะเนาะ โอ้โหวันนั้นมาทางทิศตะวันตกนะฮะรถวิ่งไม่ได้เลยต้องชะงักเลย ต้องจอดข้างทางเลยนะครับ ถ้ามาทางทิศตะวันออก เหนือใต้อะไรเงี้ยไม่ค่อยเท่าไหร่ ถึงจะแรงก็ไม่ก็ถือว่าไม่แรงมากอะ ถึงจะแรงก็ไม่น่ากลัว กลัวอย่างเดียวมาทางทิศตะวันตกเท่านั้นแหละ ฝนตกมาหญ้าก็เขียวขจีเลย อืม ร้อย ลง ร้อยทั้งร้อยยังไงยังไงก็ตกนะฮะดูแล้ว